วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง สาม เหตุผลนะฮะที่ทำไม DOGECOIN หรือว่า DOGECOIN มีโอกาสที่จะเติบโตกันเร็วๆนี้นะฮะเพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะสำหรับแฟนๆน้องหมานะฮะไม่ได้มีแต่แค่น้องหมายังมีน้องลิง Ape นะฮะก็มีข่าวที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ แปดโมงเช้าวันนี้เตรียมที่จะมีอะไรดีๆนะฮะยังไงห้ามพลาด ข่าวสารที่สำคัญในวันนี้เลยเนาะโอเคก็อย่างเช่นเคยนะครับผมก่อนที่ไปดูกันยังไงรบกวนนิดนึงนะขอเวลาสองวินาทีฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับแล้วก็ขอแจ้งข่าวนิดนึงเนาะสั่งเสื้อนะครับผมเข้าไปสั่งซื้ออ่ะสั่งซื้อเสื้อได้ในลิงก์ Shopee ด้านใต้คลิปนี้นะหมดแล้วหมดเลยสำหรับลายนี้นะครับลายใหม่นะ หมดแล้วหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่บูมเบิร์กก่อนเลยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดี มาช่วงแรกๆเลยนะครับผมก็เป็นในเรื่องของพาดหัวข่าวนะ Bitcoin นะครับผม กำลังที่จะปิดมันหรือว่าปิดเดือนด้วยแบบราคาร่วงยับประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ประกอบกับ ApeCoin นะครับผมหรือว่าเหรียญ Ape นั่นแหละเนาะ ที่คนเนี่ยโดน liquidate อย่างหนักหน่วง ในช่วงนี้ที่ราคาค่อนข้างได้จะสวิงหรือว่ากำลังที่จะมีการเปิดในเรื่องของตัว land ที่จะขายในตอน แปดโมงเช้าที่จะถึงนี้แล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่พาดหัวข่าวมาแบบนี้ โอ้โหคนข้างนอกมองเข้ามาในโลกคริปโตก็ถือว่า อุ้มอ่วมอยู่พอสมควรนะตอนนี้ก็คิดว่าสภาพตลาดน่าเป็นกำลังใจให้นะครับผมโดยเฉพาะ Bitcoin เนาะที่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับผมถ้าเราสังเกตดูเนาะต้นเดือนเมษาราคาอยู่ที่ราวๆสัก เอ่อ สี่หมื่น ต้นๆ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นหกพัน ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ลงมาราวๆ สามหมื่น ปลายๆนะครับผมก็ขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้ด้วยดีละกันนะครับซึ่งหลายคนก็คาดการณ์เนาะว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในต้นเดือนหน้านี้นะครับผมก็คือ เฟดมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยราวๆ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่รู้ว่าจะจริงแบบนั้นหรือเปล่านะครับผมซึ่งเขาก็ forecast เนาะว่านะครับผมถ้าเราดูเส้นสี ชมพูชมพูเส้นสี ตัวส้มๆเหลืองๆตรงนี้นะครับผมก็คือการคาดการณ์นั่นแหละเนาะว่ามีโอกาสที่จะขึ้นเป็นพาราโบลิกแบบนี้คล้ายๆกับช่วงก่อนหน้านี้นะครับผมตอนปีสัก สองพันสิบห้า ถึง สองพัน สิบแปด สิบเก้า ประมาณช่วงนี้เนาะซึ่งคาดว่าน่าจะชันกว่าช่วงก่อนหน้านั้นเสียอีกนะครับผมอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องดูแหละว่าจะเป็นแบบที่ทางนักวิเคราะห์ ที่ทางบูมเบิร์ก ว่ามาหรือเปล่านะครับผมซึ่งก็ถามว่าเฮ้ยแล้วมันจำเป็นไหมที่ดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยคริปโตจะร่วงยับก็เป็นไปได้นะแล้วก็เป็นไป ในทางตรงกันข้ามก็สามารถเป็นไปได้ก็คืออะไรก็เกิดขึ้นได้นั่นแหละนะครับผมซึ่งเราก็ไปดูข้อมูลช่วงก่อนหน้านี้เนาะช่วงที่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยตอนปี สองพันสิบหก นะฮะตอนนั้นก็ ราคา บิตคอยน์ก็ถือว่าขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่ก็ถือว่าขึ้นดอกเบี้ยก็ไม่ดีอยู่แล้วเนาะ ต้นทุนในการทำธุรกิจหรือว่าคนที่อยากที่จะกู้ไปซื้อบงซื้อบ้านซื้อของนู่นนี่นั่นก็โอ้โหดอกเบี้ยมันแพงอ่ะก็กู้ไม่ไหว พอกู้ไม่ไหวปุ๊บผู้ประกอบการนักธุรกิจอ่ะขายของไม่ได้อีก ก็กระทบกันไปนั่นเองนะครับผมซึ่งก็น่าที่จะให้ทำให้เงินค่อนข้างที่จะฝืดและถ้าเขามีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนาะต้นทุนทางการเงินจากทางหลายๆฝ่ายก็จะสูง เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับประกอบกับเป็นในเรื่องของน้ำมันตอนนี้ก็โอ้โหเห็น ไม่รู้จะไปแตะห้าสิบหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูเนาะตอนที่ผมเรียนตอนปริญญาตรีนี่รู้สึกสี่สิบกว่าก็ตอนนั้นคนไปแห่แห่ไปติดแก๊สกันค่อนข้างเยอะแล้วนะตอนนี้ถ้าถึงห้าสิบนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะต้นทุนทางการเงินของธุรกิจหลายๆฝั่งน่าที่จะสูงเพิ่มมากขึ้นอยู่เรื่อยๆผมทำร้านอาหารเองก็ค่อนข้างที่จะ ราคาของแพงมากในขณะนี้นะครับก็กำไรลดน้อยลงนั่นแหละเนาะแล้วก็ถ้าขึ้นดอกเบี้ยอีก อันนี้ก็นะว่ากันไปนะครับแต่ก็ที่นั้นเราไม่รู้หรอกนะว่า มันอาจจะสวนทางกันก็ได้นะหมายถึงว่าหุ้นอาจจะขึ้นก็ได้หรือว่าเขาปรับขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บโอ้โหมันไม่ไหวเลยเขาเลยต้องอัดฉีดเงินเข้ามาอีกอันนั้นก็อาจจะทำให้หุ้นขึ้นอันนี้ก็ต้องรอจับตาสถานการณ์ช่วงหัวเรียวหัวต่อ อย่างใกล้ชิดในช่วงนี้เลยนะครับก็อย่างที่บอกนะว่า meeting นะครับผมวันที่สามวันที่สี่เดือนหน้าที่กำลังจะถึงอีกไม่กี่วัน นี้แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับผมคุณ เอ็ม เอ็ม Crypto นะครับผมคุณคริสเนาะก็ค่อนข้างชื่นชอบเขานะเขาก็ได้บอกนะครับว่า last hope นะครับผมหรือว่าความหวังสุดท้าย ของชาวคริปโตคงไม่ขนาดนั้นหรอกอันนี้ผมพูดพูดเวอร์นะฮะ ความหวังสุดท้ายของ Bitcoin ในเชิงของตัวเทคนิคหรือว่าอาจจะเป็นระยะสั้นๆนะแต่ถ้าใครชื่นชอบ Bitcoin ระยะยาวไม่มีปัญหาผมคิดว่าระยะยาวมัน bullish คือถ้าเราซูมเอาออกไปชาร์ตมันชาร์ต week มันขึ้นมาโดยเสมอมาอยู่แล้วนะฮะก็แต่ถ้าระยะสั้นๆในขณะนี้นะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะฮะก็ถือว่า หลุด สำหรับตัว กรอบ Channel ตรงนี้มาเหมือนกันนะครับผมพอหลุดปุ๊บโอเคเด้งขึ้นไป test test ไม่ผ่านก็ลงมาอีกเนาะ แต่ last hope ของที่คุณ ช่อง เอ็ม เอ็ม Crypto ที่ว่ามาเนี่ยก็คือมันทำในส่วนของตัว falling wedge เนาะซึ่งก็ถ้ามันเบรกขึ้นไปก็พอที่จะ มีลุ้น เอ่อแป๊บนึงนะผมขอ เอ่อโอเคขออภัยครับอ่ะโอเคก็มันมันเบรกในส่วนของตัว Channel ลงมาเรียบร้อยแล้วนะกรอบตรงนี้นะครับผมก็ลงมาปุ๊บแล้วมันก็ทำในส่วนของตัว falling wedge ซึ่งถือว่าเป็น bullish pattern อยู่พอสมควรนะครับก็ถ้า มันกลับขึ้นไปหรือว่าเป็น last hope last hope นะครับถ้ามันกลับขึ้นไปเนาะ โอเคทรงก็จะประมาณเนี้ย อ่ะอันนี้เนาะคือกลับขึ้นไปได้แล้วก็เทสตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปอันนี้ก็ถือว่ายังพอให้ได้หายใจหายคอในช่วงนี้แต่ถ้ากลับขึ้นไปไม่ได้แล้วก็ลงมาเนี่ยอันนี้ก็ เสียวๆอยู่พอสมควรนะครับผมยังก็ต้องรอจับตาดูตัว falling wedge อันนี้เอาไว้แล้วกันนะครับซึ่ง falling wedge ก็เป็นไปได้ทั้งสองช่องทางนะจะขึ้นก็ได้หรือว่าจะลงมันก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันก็ไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วยังไงต้องพิจารณาแล้วก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับชาวคริปโตในช่วงนี้อาจจะยังไม่ต้อง all in อะไรมากเก็บกระสุนเอาไว้หรือว่าก็ ไปเที่ยวบ้างก็ได้ในช่วงนี้นะครับยังก็ลองดูศึกษากันดูแล้วกันนะครับแต่สิ่งที่ bullish ในณขณะนี้นะครับก็คือ hash rate นะหรือว่า คนขุดเหมืองที่ขุด อยู่อย่างหนักหน่วงเรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับผมเรียกได้ว่ามุมมองของนักขุด Bitcoin ยังแข็งแกร่งแล้วก็มองว่าระยะยาว ก็คิดว่าคุ้มประมาณนั้นนะครับก็ได้ส่งผลให้ตัวนี้ hash rate พุ่งขึ้นไปเป็น all time high อยู่อย่างหนักนะครับคนยัง ซื้อเครื่องขุดคนยังมาแข่งกันขุด สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย ที่เหลือนะครับผมก่อนที่จะครบยี่สิบเอ็ดล้านเนาะซึ่งก็ตรงตามเสื้อนะครับ เสื้อลายใหม่นะฮะไหนๆเข้าจังหวะพอดีก็ เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะด้านใต้คลิปนี้นะครับผมความต้องการของ คน เยอะมหาศาลมากๆแทบจะ infinity นะฮะแต่ Bitcoin มีแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านนั่นเองนะครับ demand เทียบกับ supply นะก็ ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะฮะลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะใน Shopee นะครับหมดแล้วหมดเลยห้ามพลาดสำหรับลายนี้กันนะครับสวยงามมากนะครับโอเค ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ DOGECOIN กันบ้างนะครับก็ สามเหตุผลนะครับว่าทำไม Dogecoin หรือว่า DOGECOIN มีโอกาสที่จะเติบโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาถึงเดือน September หรือว่าภายใน September นี้นั่นเองมีอยู่สามเหตุผลนะอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทาง Cointelegraph นะครับซึ่งก็เหตุผลแรกนะครับผมก็คือ falling wedge เนาะหรือว่าตัวสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับผมที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง bullish ละกันเนาะสำหรับตัว pattern นี้นะฮะก็เขาก็มองว่าถ้ามัน break ขึ้นไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นไป นั่นแหละนะครับผมซึ่งก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้ว่ามันจะเบรกขึ้นไปเมื่อไหร่อันนี้เป็นชาร์ตของ week นะก็ถือว่าค่อนข้างไม่ได้ผันผวนอะไรมากนะครับผมสำหรับชาร์ตรายสัปดาห์ถ้าเราดูมุมกว้างๆเนี่ยผมว่า Dogecoin ก็ยังเป็นอะไรที่ มันมันขึ้นมาแล้วมันก็พักคือมันเหมือนเป็นการพักเหนื่อยระหว่างทางตอนที่มันขึ้นมาอย่างรุนแรงช่วงต้นต้นปีถ้าใครจำกันได้ในช่วงนั้นนอกจาก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง อะไรแบบเนี้ยขึ้นมาแบบ ศูนย์ จำกันได้รู้สึกจะ ศูนย์จุดเจ็ด มั้ง <laughs> ตอนช่วง peak ของมันนะครับถือว่าขึ้นมาเยอะมากๆเนาะซึ่งโอเคหลังจากที่มัน peak ช่วงต้นปีแล้วมันก็ลงมาอย่างยาวนานเลยนะครับผมเลยดูว่ายังไม่ได้ว่าจะทำขึ้นอะไรแต่อย่างใดเลยเนาะแต่ก็มีโอกาสแล้วนะครับในณขณะนี้ สำหรับตัว pattern นี้เนาะสำหรับตัว falling wedge นะครับประกอบกับอีลอน มัสก์นะฮะได้ซื้อสำหรับตัว Twitter นะหลายคนก็ หวังแหละว่าคุณอีลอน มัสก์จะทำให้ Dogecoin หรือว่า DOGECOIN เกิดความคึกคักขึ้นมา จากการซื้อ Twitter ในครั้งนี้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ integrate หรือว่าให้เหรียญ DOGECOIN เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ใช้โอนเงินโอนเงินไปโอนเงินมาหรือว่าจ่ายในเรื่องของตัว subscription service สำหรับ Twitter อันนี้เป็นไปได้หรือเปล่า ยังไม่มีข้ออะไรที่มันชัดเจนมากนักเนาะแต่ผมคิดว่าคุณอีลอน มัสก์สามารถทำได้นะครับ หลายคนก็หวัง ว่าแบบนั้นนั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ Dogecoin จะมี use case ที่สำคัญเลยนะ เป็นอีกหนึ่งเหรียญบนโลกอินเทอร์เน็ต แล้วก็คนเอามาใช้จ่ายกัน ในตัว subscription หรือว่าในตัว service ต่างๆ บน Twitter แล้วก็ Twitter คนใช้งานเยอะมากๆอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็ ต้องรอจับตาสำหรับ move นี้สำหรับตัว payment เนาะ อีกหนึ่งเหตุผลนะครับผมก็คือตัว volume เนาะ อันนี้เป็นข้อมูลที่ เป็นเทรนด์นะครับผมในเรื่องของตัว Google Trend เนาะเขาบอกนะครับว่าคนที่ search คำว่า buy Dogecoin พุ่งขึ้นไปเกือบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่า สี่ เท่าในช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา นี่เองนะครับถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคนค่อนข้างที่จะ search กันเยอะแล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครจากวันด้าเวลาที่เรียนเนี่ยมัน FOMO peak ขึ้นไปมากๆ ตอนนั้นคน search Google Trend ก็จะ peak ตามขึ้นไปด้วยถูกต้องไหมตอนนี้ชักเริ่มมีคน search คนค้นหากลับขึ้นมาแล้วยังไงต้องรอจับตาดูในเรื่องของเหรียญ Dogecoin ช่วงนี้ กันเอาไว้ให้ดีเลยนะครับ โอเค ก็ก่อนที่ไปดูข้อมูลถัดไปนะครับ ผมขอคั่นด้วยผู้สนับสนุนรายการอย่าง Pionex กันก่อนเลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ สปอนเซอร์โดย Pionex นะครับ Pionex เป็นการเทรดซื้อขายแบบอัตโนมัติ สามารถที่จะซื้อต่ำแล้วก็ขายตอนที่ราคาสูงได้นั่นเอง แล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยถือว่าถูก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ รวมถึงยังมีบอร์ด spot แล้วก็ future arbitrage สามารถที่จะให้เราได้กินดอกเบี้ยรายปีได้นั่นเองนะครับ รวมถึงนะครับกระดานเทรด Pionex เนี่ยมี เอ็ม เอส บี License นะครับจาก The Financial Crime Enforcement Network หรือว่าเครือข่ายปราบปรามอาชญากรรมทางการเงินของทางสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ ApeCoin นะครับ ซึ่ง ถือว่ามีข่าวที่ยังไม่ได้มีการประกาศจากทาง OpenSea นะ แต่ก็ถ้าเราดูในเรื่องของตัวเว็บไซต์ดูหน้าตาเนี่ยก็มีเหรียญ Ape คิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะ เพราะว่า OpenSea เขา retweet ด้วยนะครับว่าเหรียญ Ape จะเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่อยู่บน OpenSea เอาไปซื้อ เอ็น เอฟ ที ได้นั่นเองนะนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง use case ที่สำคัญสำหรับเหรียญ Ape เนาะ แล้วก็นะครับผมถ้าเราเข้าไปดูข้อมูล วันนี้นะครับผมวันที่ สามสิบ สามสิบ นี้เนาะ ตอน เอ่อ เก้า พี เอ็ม Eastern Time เนาะที่ต่างประเทศนะครับ ก็คือจะตรงกับ แปดโมงเช้าบ้านเราที่จะถึงนี้นี่แหละ ก็เตรียมที่จะ start แล้วนะครับผมสำหรับตัวที่ดินเนาะก็ต้องรอดูว่าราคาของ Ape จะว่าอย่างไงนะครับผมก็ถือว่า ต้องรอดูว่า story เอ่อ OpenSea จะขายได้หรือไม่ แล้วก็จะทำให้มีความคึกคัก กับราคา Ape ได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ต้องรอจับตาเนาะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูในเรื่องของกราฟประกอบกันเอาไว้ด้วยละกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ยังไงอย่าลืมกดปุ่มที่ ชุมชนตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้าไปดูข้อมูล Research สำหรับตัว Bored Ape Yacht Club ตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ Newsletter ที่ เจ็ดสิบ เนาะรวมถึงนะครับผมได้ พูดถึงในเรื่องของตัว Nexo กันไปด้วยนะถือว่ามี volume ค่อนข้างสูงนะครับยังไงจับตาเจ้านี้เหมือนกันเพราะว่าถือว่าเป็นเจ้าดังเนาะล่าสุดไป list อยู่ใน Binance นะครับแล้วก็ตอนนี้เหมือนราคาจะเบรกขึ้นไปตรงนี้แล้ว ด้วยเลยนะครับผมก็ลองศึกษากันดูแล้วกันเนาะสำหรับข้อมูลตรงนี้ก็ถ้าใครซื้อทันก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับรวมถึงอย่าลืมเข้าไปในกลุ่ม Discord นะครับจะได้เข้าไปพูดคุยกันได้เนาะเผื่อใครมีข้อมูลข่าวสารมีกราฟต่างๆเอามาแชร์เอามาแบ่งปันกันได้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ตัว จี เอ็ม ที แล้วก็ตัว เอ เอฟ มันก็ส่งค่อนข้างดีนะใกล้ที่จะ break out นะครับผมตอนราคาช่วงประมาณสัก สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณช่วงนั้นเนาะก็ ถ้าใครได้กำไรไปก็ต้องขอแสดงความยินดีมาในณที่นี้ด้วยนะยังไงอย่าลืมเข้าไปในกลุ่ม Discord กันได้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญ ในโลกคริปโตกันนั่นเองเนาะโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ